สวัสดีวัยรุ่นครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่า ตอนนี้แลปแคมมันอยู่ประมาณไหนนะครับ ที่ท้ายมันยังคาๆอยู่นะครับ แต่รถมันไม่ได้ห้อยนะ แต่รถมันไปแล้วมันไปคาครับ รถมันคา เดี๋ยวสักครู่ครับวัยรุ่น เดี๋ยวเรามาหมุน ดู จังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราใส่แบบประกอบปกติ mark ตรงนะครับไอตัวขา TDC เนี่ยเราจะทำการใส่ทีหลังนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดการงัดและคดนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องหมุนไปในจังหวะ overlap ก่อนครับ ตรงนี้ก็ reset ศูนย์ไปเลยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ อันนี้เราหมุนมาในจังหวะ overlap แล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการใส่ขา TDC ครับ โอเควัยรุ่นเราใส่ขา TDC ไปแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูตัวเลขนะไอดีเสียนะครับ เราต้องดูตำแหน่งขึ้นสุดของลูกสูบก่อนนะครับ ตำแหน่งที่ลูกสูบมันขึ้นสุดนะครับ เดี๋ยวเราลองหมุนดู มันอยู่ศูนย์ เดี๋ยวดูไปเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค วัยรุ่นดูนะครับ ให้ดูที่เกจ TDC ก่อนนะครับ ก่อนที่เรา จะมาอ่าน ID ไอเสียนะครับ เกจ TDC เราต้องหาจุดบนสุดก่อนครับ ที่ผมหาได้นะครับ มันจะประมาณ 4.50 นะครับ พอหมุนไปอีกมันก็ลดลงนะครับ งั้นเราก็มาค้างไว้ที่ 4.50 นะครับ อันนี้คือคร่าวๆไม่คร่าวแล้ว อันนี้คือดู อันนี้คือตำแหน่งลูกสูบขึ้นสุด แล้วคราวนี้เราก็มาดู ID ไอเสียครับวัยรุ่น ดูเกจ ID ครับ เกจ ID 3.49 นะครับ ดูเกจไอเสียนะครับ 1.67 นะครับ เราจะทำการเคาะให้มันเท่ากันนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมไล่รถนะครับ <laughs> รถตัวเองนะครับ แบบนี้ท้ายไม่เดินครับ ท้ายมัน ไม่แรงอ่ะ คือมันไม่เดินแน่นอนครับ ตัวเลขประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะเคาะให้มันเท่ากันครับ จังหวะที่เราคลายเฟืองน็อตนะครับ มันตัวเลขมันจะเพี้ยนใช่ไหมครับ ตัวเลขมันจะเพี้ยนเราก็ไม่ต้องตื่นเต้นครับ เราก็ยืนตัวเลขเดิมไว้ครับว่า ลูกสูบขึ้นบนสุดอ่ะมันเป็น 4.50 นะครับ ของเราเมื่อกี้เราก็ค่อยมางัดตัวนี้เอาครับ อันนี้ไม่ใช่ก็งัดลง ดูที่มันขึ้นสุดนะครับ ตอนนี้ตัวเลขมันอาจจะไม่เท่าเดิม อันที่มันสูงสุดแล้วกัน 4.48 4.49 4.4 มันถอยแล้ว ก็ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 4.48 เราไม่ต้องไปตื่นเต้น ไม่ต้องไปซีเรียสเยอะครับ 4.49 อันนี้คือเราหาตำแหน่งสุดก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วเราก็ เดี๋ยวมาคอยมันใกล้เคียงกันครับ อ่ะโอเคครับวัยรุ่น ที่ผมเคาะได้ก็ประมาณนี้นะครับ 4.49 4.50 นะครับ เนี่ยแล้วตัวเลขมันก็อยู่ประมาณนี้ 2.5 นะครับ 2.55 2.54 คือตอนเนี้ยมัน ID เสียแคมมันทำงานตรงแล้ว ตอนแรกที่เพื่อนๆเห็นตัวเลขอ่ะ มันห่างกันเยอะเลยครับ อันนึง2ไปปลาย อันนึง1ต้นๆ หรือว่า3ต้นๆ กับ1ไปปลายเนี่ยมันไม่ balance กันครับ มันไม่ balance กัน เข้ามากออกน้อย เข้าน้อยออกมาก มันก็รอรอบครับ เข้ามากออกน้อยมันก็อั้นครับ มันก็คารอบครับ ประมาณนี้วัยรุ่น สำหรับเครื่องมือที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นชุดตั้ง overlap camshaft ก๊อปจอหอนะครับ ประกอบไปด้วย นี่ครับ ชุด ID นะครับ ชุด ID ไอเสียในอุปกรณ์เหมือนกัน มีเข็มมีนะ ส่วนขา TDC ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ขา TDC มีโลโก้ก๊อปจอหอนะครับวัยรุ่น ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 50 ตัวนะครับ สั่งมา100 ตัว ก็ ลูกค้าก็พอมีครับ พอมี ส่วน ดิจิตอลเกจแดนเกจนะครับ ตอนนี้ของรอพร้อมเสิร์ฟครับ มีให้1ตะกร้าครับ ตะกร้านี้ประมาณ 50 ชิ้นครับ ฝากวัยรุ่นไว้ด้วย สนใจเครื่องมือก็ Facebook ณรงค์ชัยผลแพ่งอยู่หน้าช่อง TikTok นะครับ ฝากด้วยครับ